แล้วก็ย้อนกลับไปถึงเอ่ออดีตของลุงจิม
ค่ะอืม
อ่าอดีตบอกไม่ได้นะจ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ได้อินคนเดียวมิกก็อินด้วย
จริง
อินกับตัวละครนี้มาก
อินมากๆ คือตัวละครเหวินน่ะผมใช้ตัวเองมาเล่นเลยอะ
ๆอืม
ตั้งแต่ตอนที่เราได้คุยบทกันแล้วอะเพราะว่ามีพี่ออฟเห็นว่าความคิดความอ่านของตัวละครเนี้ยมันมันเหมือนผมมากอะไรเงี้ย
อืม
เราเป็นคนที่เป็นคนซับซ้อน เป็นคนมีความแบบ complicate ในตัวเองอยู่แล้ว เราเป็นคนที่มีความต้องการชัดหมายความว่าเป็นคนไม่ได้แบบซิกแซกในการความในเวลาเราต้องการอะไรอะเราอยากได้อะไรก็คือเรามองไปถึงจุดจุดหมายของเราแล้วเราก็เดินตรงไป
อืม
ซึ่งมันทำให้ผมอะคล้ายๆกับเวิร์นแล้วผมเอาความรู้สึกทั้งหมดที่ผมเคยผ่านในชีวิตอะมาเล่นเป็นตัวละครนี้ ใช่มันทำให้ผมอินมากๆ
อืม
แล้วตั้งแต่ตอนเราเวิร์กช็อปอะพอมันได้เขาให้เราปู background ของตัวละครอะเราตัวเองลงมาเล่นเลยอะมันทำให้ทุกครั้งที่ผมไปเวิร์กช็อปหรือว่าหลังจากเวิร์กช็อปผมร้องไห้ติดกันเป็นอาทิตย์
อืม
หรือ sensitive จนแค่แบบตอนนั้นเป็นซีนของข้าวตังอะข้าวตังเล่นกับแม่แล้วแล้วเหมือนเขาต้องทำเพลงประกอบอะไรเงี้ยพี่ออฟก็เปิดไปด้วยเงี้ยแล้วผมแค่ฟังอะแล้วหลังจากนั้นผมก็หยุดร้องไห้ไปได้สองชั่วโมง มันแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เราอินกับตัวละครมากๆในตัวละครเวิร์นอืม
ค่ะอืมน่าดูมากๆนะคะทุกคนทุ่มเทให้กับเรื่องนี้จริงๆเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูกันละด้วยนะคะแต่ว่าปิ้งปองปิ้งปองมี lucky draw จากทางบ้านค่ะจาก Disney Plus Hotstar นะคะคั่นเวลาสักครู่นะคะมีคำถามค่ะจากทางบ้านค่ะเดี๋ยวเราจะจับนะคะให้น้องๆได้ตอบกันนะคะที่เราได้เปิดโอกาสนะคะให้ถามเข้ามานะคะโอเคขออนุญาตค่ะนะคะท่านแรกค่ะส่งมานะคะ to First ข้าวตังค่ะขอให้ซีรีส์ทุกเรื่องที่เล่นปังปังทั้งปีมีแต่คนรักคนเอ็นดูหนูทั้งคู่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรารักเธอทั้งคู่นะ
ขอบคุณครั
ค่ะ
บ ขอบคุณนะครับ
แล้วเขายกมือไหว้พร้อมกันแล้วก้มหัวพร้อมกันนี่ก็จะเดินไปรดน้ำได้เดินไปรดน้ำแล้วนะโอเคอันนี้เหมือนเป็นเหมือนเป็นข้อความที่อยากจะส่งให้นะคะโอเคนี่เป็นของ
รักเหมือนกันนะครับ ครับ
First ข้าวตังนะคะขอขออนุญาตให้น้องให้น้องอ่านโอเคได้ค่ะดิฉันจะได้ไม่ต้องทำงานนะคะค่ะต่อไปนะคะเป็นเอิร์ธมิกค่ะเอิร์ธมิกขออนุญาตให้น้องอ่านนะคะ
อ่าเอิร์ธ
โอเค ข้าวมันไก่ให้แค่น้ำซุป แต่ถ้ารักเธอจุ๊บจุ๊บให้เหวินคนเดียว ตอนนี้ท่านได้แต่ใดมา ฮะ อะไรอ่ะมิกซิล my number one อ่า ชื่อยุ้ยครับที่นั่ง ห้าสิบสาม โซน ซี สาม แถว D เบอร์โทร
เฮ้ยเบอร์เบอร์ไม่ต้องเบอร์ไม่ต้อง
ก็ระบุไปเลยก็ระบุไปเลยว่าเป็นใคร
เออ
นะคะต่อไปอ่าใครคะเฟิร์สข้าวตังอีกแล้วค่ะเฟิร์สข้าวตัง จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า
น้องไก่ป่าสร้อยทองใหญ่มากลูก
ว่าสร้อยคอสร้อยคอคุณอาจจะอยู่ที่ผมวันนี้หรือเปล่าผมเพิ่งสังเกต
ขโมยไปเหรอ
ผมเพิ่งสังเกตครับ
อ่ะอ่ะขอให้เฟิร์สข้าวตังมีคนรักมากขึ้นไป เราจะตามสนับสนุนไปเรื่อยๆนะ ขอบคุณคร
ขอบคุณครับน่า
ับ
ค่ะ
รักมากครับ
ต่อไปค่ะเป็นเอิร์ธมิกอีกแล้วค่ะ
ถึงเอิร์ธมิกขอให้พระจันทร์มันไก่เปี้ยงเปี้ยงดังๆปังๆยิ่งใหญ่มากๆจะเคียง เคียงข้าม เคียงข้าง support เสมอจุดจุดจุดมีความสุขมากๆมากๆมากๆหัวใจจุดคุณดวงฮะ ที่นั่ง
ครับ
เอ ซี หกสาม โซน เอ สี่ ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
นะคะ ต่อไปค่ะเป็นเจมีไนน์โฟร์ทนะคะ อ่านอ่านให้ได้เสียงตามที่พี่เขาเขียนมาเลยนะลูกนะ
ไอ้เต้าตะมุตะมิจอมเด็ก ของโลกใบนี้รักกันดีๆตีกันทุกวัน งานเยอะมากๆนอนวันละแปดแก้วกินน้ำวันละสิบสองชั่วโมงให้ได้นะห้าห้าห้าบวกบวก
ฮะ อะไรนะ
นอนวันละแปดแก้วกินน้ำวันละสิบสองชั่วโมงอ่านไม่ผิดอันนี้
อ่า
โอเคพี่
ครับ
โอเคครับ
อ่ะมาเจมีไนน์โฟร์ทอีกสักใบหนึ่งจ้า
อ่ะเดี๋ยวให้เจมส์อ่ะ
โอ้โห อยากลองชิมเมนูข้าวมันไก่สูตรเจมีไนน์โฟร์ทสูตรพิเศษแบบ in love พร้อมรับ วันวาเลนไทน์
อ่า
มัมหมีจะได้ขยับขี่ฮะ
happy
hap
happy
happy อ่า
เออขยับขี่มาจากไหน
ขยับขี่ มัมมัมหมีจะได้
อ่านยากอ่านยาก
ใจคอไม่ดีเลย
happy ถ้า ถ้า
ถ้าเป็นลูกช้าง
ฮะ ไม่ใช่
เนี่ยลูกช้าง
ถ้าเป็นอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นลูกทั้งสองคน
อ่านยากเนาะพี่
ถ้าเป็นลูกทั้งสองถ้าเป็นลูกถ้าต้องไม่ตีกัน อาขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทั้งหกข้อความนะคะขอบคุณค่ะ
เอาครับเอาครับ ครับ
นะคะนะอ่ะเรายังมีนักแสดงท่านอื่นนะคะแล้วก็ท่านนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะผู้กำกับเรื่องนี้ค่ะถ้าไม่มีท่านนะคะเรื่องนี้ไม่เกิดแน่นอนค่ะนะสำหรับ MoonlightChicken พระจันทร์มันไก่นะคะขอเชิญพี่ออฟนพณัฐมาร์คภาคินและวิวเบญญาภาค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ เลยค่ะ
กลางไหมตรงกลางไหม
ทำเหมือนเราไม่ได้เจอกัน
ตรงกลางไหมตรงกลางไหม
วีวีนะ
นั่งนี้ค่ะท่านค่ะพี่ผู้ใหญ่ค่ะหนูขออนุญาตนะคะกดลงให้นิดนึงค่ะเอ๊ะการอยู่ตรงไหนคะโอเค
ครับผม
นะคะอ่ะก่อนที่จะไปถึงพี่ผู้ใหญ่ร่วมกับนะคะเดี๋ยวให้น้องมาร์คกับน้องวิวแนะนำตัวหน่อยนะคะในเรื่องนี้ค่ะเล่นเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับผมก็
ยิ้มยิ้ม
หล่อเกิน สวัสดีครับมาร์คภาคินครับรับบทเป็นซันเล็กครับ
มันหล่อได้ใจจริง
โอ้ดีใจไหมมีคนกรี๊ดให้ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยอ่ะปรบมือให้น้องอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ดีใจมากครับ ขอบคุณครับผม
จ้า น้องวิวลูก
วิวค่ะ รับบทเป็นแพรวค่ะ
ที่จริงมาร์คกับวิวนะคะก็ได้รับบทที่น่าสนใจไม่แพ้ตัวละครตัวอื่นเหมือนกันเนาะอย่างน้องวิวก็คือว่าต้องรับบทเป็นคนท้องอันนี้คือสิ่งที่ไม่เคยทำแล้วหนึ่งแต่เออมันจริงอยู่แล้วอะเนาะมันไม่เคยทำอยู่แล้วอะเนาะ
ไม่เคยเกิดขึ้น
ไม่เคยเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นหนึ่งแต่มีอีกหนึ่งอย่างที่น้องวิวก็ไม่เคยทำเหมือนกันแต่ว่าต้องมาเล่นในบทบาทของคนท้องนั่นก็คือ
สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น
กินมะม่วงดอง
กินมะม่วงดองหนูเป็นคนไม่กินของดองหรือลูกหรือว่ายังไงเอ่ย
ถ้าเป็นอาหารคาว
พวกเกี่ยมฉ่ายผักกาดดองอะไรอย่างนี้กินเนาะ
กิน
แต่ผลไม้ไม่กินเนาะ
แต่ผลไม้ยังไม่เคยกินแบบดอง
เป็นเหมือนกันพี่เป็นเหมือนกัน พี่เป็นแม่ของหนูได้นะเอ้ยอะไรวะ
แล้วแล้วในเรื่องวิวต้องกินอย่างอร่อยอร่อยเพราะต้องอยากกินมากๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำยังไงอ่ะไม่กินมะม่วงดอง
ก็คือในซีนบอกว่าต้องอร่อย
ค่ะ
ตอนแรกยังไม่บอก เพราะแบบกลัวบอกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่ออฟว่าหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อคือพี่อ๊อฟก็ยังไม่รู้ว่าเราไม่กินมะม่วงดองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในซีนนั้น
มันเริ่มไม่ไหว
อืม
มันเริ่มไม่ไหวก็เลยบอกพี่ออฟว่าพี่ออฟหนูอันเนี้ยคือการกินครั้งแรกของหนูนะ
อืมแล้วพี่อ๊อฟปรับยังไง
ก็ ก็คือตัวละครอ่ะมันต้องอยากกินอร่อยอร่อยแล้วถ่ายยังไงวิวก็หน้าแบบ
อืมมันไม่ไหวอ่ะเนาะอืม
วิวทำไมอ่ะวิวทำไมจนเขาแบบพี่เนี่ยคือมะม่วงดองชิ้นแรกในชีวิตของหนูอย่างเงี้ย้
โอ แต่ว่าเขาต้องกินต้องกระเดือกลงไปเพื่อพี่ออฟแหละเนาะ <laughs> นะคะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะพี่ออฟเนาะ
ครับ
นะคะอ่ะน้องมาร์คนะคะ
ครับ
มีคนฝากมาบอกค่ะมาร์คไม่ได้เก่งขนาดนั้น คนที่ฝากมาบอกคือออฟนี่เอง ยังไงจ้าทำไมทำไมต้องเบรกน้อง
คือ คืออ่าต้องถามพวกนี้เนาะเพราะว่ามาร์กเนี่ยคือเขาจะเหมือนได้ฉายาว่าแบบเอ้ยเป็นนักแสดงที่แบบมีความสามารถมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะอืม
แล้วก็เราก็จะคอยแบบ เวลามาร์คเข้าซีนก็มาร์คมาร์คไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะมาร์คแบบอะไรเพื่อกระตุ้นให้เขาแบบ
อืม ไปได้อีก
ไปได้อีกไปได้อีก
อืม
ครับก็จริงๆซีนนั้นที่พี่ออฟมาพูดคือซีนที่เล่นกับข้าวตังแล้วคือซีนนั้นอ่ะมันถ่ายหลาย
แก้ตัวไหม
take มากคือตัวผมเล่นไม่ได้ในซีนนั้นด้วยครับแล้วพี่ออฟก็เดินมาพูดว่าเฮ้ยจริงๆมาร์คก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่หว่าอะไรแบบนี้เพื่อเหมือนให้กดเราไม่มั่นใจแต่ว่าจริงๆแล้วเรารู้ความต้องการเขาคือเขาอยากให้เรา active ตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอืม
ใช่
ครับผม
มันจะได้ไปได้อีก มันจะได้ถีบตัวไปได้อีก
โค้ชมีอะไรอยากพูดโค้ชมีอะไรอยากพูด
พี่มาร์คน่ารัก
แซว
อ่า
แปลก
น้องรักกันในกองนะพี่น้องน้องรักกันในกอง
อ่าพี่น้องการนะคะอ่ะอีกหนึ่งคนค่ะนะก็คือพี่ออฟนั่นเองนะคะขาดพี่ออฟไม่ได้สำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ครับ
พระจันทร์มันไก่น่าดูอย่างไรทำไมต้องดูเรื่องนี้เลยพี่ออฟจ๋า
ก็ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เองก็มองหาคอนเทนต์ที่หลากหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วเราก็พบว่าเออที่ผ่านมาเราอาจจะยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่เป็นดราม่าจัดๆด้วยด้วยด้วยส่วนตัว
ค่ะ อืม อืม